อยากใช้งาน iOS สิบแปด ก่อนใครต้องทำยังไง แล้ว iOS สิบแปด มีอะไรใหม่บ้าง ไปดูกันดีกว่าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE นะคะ วันนี้กลับมาพบกันกับใบเตยกันอีกครั้ง แล้วก็อยู่กับ SPECPHONE กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะสำหรับใครที่อยากใช้งาน iOS สิบแปด ก่อนเพื่อนเนี่ย อยากลองใช้งานในเวอร์ชัน Beta ดูนะคะ เดี๋ยวเตยจะมาสอนวิธีการสมัครใช้งานนะคะ ตัวของ iOS สิบแปด เวอร์ชัน Beta กัน แต่ก่อนที่จะไปดูวิธีการนะคะ มาดูกันก่อนดีกว่าว่าฟีเจอร์ใหม่ๆที่ได้มาใน iOS สิบแปด มีอะไรกันบ้าง แล้วตัวของ เอ ไอ นะคะ Apple Intelligence เนี่ยมันต่างกันจาก เอ ไอ อื่นๆยังไง ก่อนที่จะไปเริ่มกันนะคะ เดี๋ยวเตยขอไปเล่าในส่วนของฟีเจอร์ใหม่ๆใน iOS สิบแปด กันก่อนเลยดีกว่าค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือฟีเจอร์ที่ได้มาในด้านของการปรับแต่งหน้าจอนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ Home นะคะ หรือว่าหน้าจอล็อก พร้อมทั้ง Control Center เนี่ยก็มีการปรับแต่งได้หลากหลายมากยิ่งขึ้นด้วย อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือการวางตำแหน่งต่างๆบนแอปพลิเคชันเนี่ยสามารถทำได้ง่ายแล้วก็อิสระมากยิ่งขึ้น สามารถไปลากนะคะ แล้วก็วางตรงไหนก็ได้ตามที่เราต้องการค่ะ ถัดมานะคะสามารถเปลี่ยนสีไอคอนนะคะในแอปต่างๆได้ด้วย รวมทั้งนะคะในหน้าจอล็อกของเราเนี่ยสามารถเปลี่ยนไอคอนอื่นนอกจากไฟฉายแล้วก็ตัวกล้องได้ด้วย ส่วนเวลาที่เราเข้าสู่ Dark Mode นะคะ ก็จะมีการเปลี่ยนตัวของสีแอปพลิเคชันเนี่ยให้มีการมืดลงค่ะ และสุดท้ายนี้ในด้านของการปรับแต่งหน้าจอนะคะ ก็คือในส่วนของ Control Center ที่ตัวนี้นะคะสามารถปรับแต่งได้ทั้งตัวของไอคอนต่างๆ แล้วก็ขนาดของไอคอนด้วยค่ะ ถือว่าเป็นการปรับแต่งนะคะ หน้าจอได้หลากหลาย แล้วก็เข้ากับสไตล์ของเราเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นเลย ถัดมานะคะเกี่ยวกับฟีเจอร์การใช้งานกันบ้างค่ะ อย่างแรกเลยก็คือการล็อกแอปนะคะ แล้วก็สามารถใช้งานในด้านของการซ่อนแอปได้แล้วด้วยนะคะ บนหน้าจอของเรา แล้วก็ในด้านของการใช้งานอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการส่งข้อความนะคะ ตัวนี้เนี่ย iMessage นะคะ สามารถส่งข้อความผ่านทางดาวเทียมได้แล้ว พร้อมทั้งถ้าหากว่าเราใช้งานนะคะ Tapback เนี่ยก็สามารถส่งอีโมจิได้ด้วยค่ะ กับอีกหนึ่งอย่างนะคะสำหรับใครที่ใช้งานในด้านของอีเมล ตัวของอีเมลเนี่ยจะช่วยให้เราใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้น เพราะเขาจะมีการจัดกลุ่มนะคะ แล้วก็เรียงลำดับให้เราเลย ทำให้เราเข้าถึงได้ง่าย แล้วก็มีประสิทธิภาพในการเช็คเมลเนี่ยมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ส่วนในด้านของ Photo นะคะ หรือว่ารูปภาพเนี่ย ตัวนี้จะมีการทำดีไซน์ใหม่นะคะ พร้อมทั้งมีการจัดหมวดหมู่รูปแบบใหม่ ทำให้สามารถใช้งานการค้นหารูปเนี่ยได้ง่ายมากยิ่งขึ้นค่ะ และสำหรับใครที่เป็นสายเกมนะคะ ตอนนี้เนี่ยตัวของ iOS สิบแปด เขาก็ได้ออกนะคะฟีเจอร์ที่เป็นในส่วนของ Game Mode นะคะ มาให้เราได้ใช้งานกัน ตัวนี้เนี่ยก็จะลดการทำงานเบื้องหลังลงนะคะ แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพในการเล่นเกมของเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งที่นี้นะคะ ยังมีการใช้งานที่การเชื่อมต่อกับอุปกรณ์อื่นๆเนี่ยทำได้สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นด้วย อย่างเช่นนะคะ การใช้งานร่วมกันกับ AirPods เนี่ยก็สามารถใช้งานท่าทางนะคะ ในการสั่งการ AirPods ได้แล้วด้วยใน iOS สิบแปด ค่ะส่วนรุ่นนะคะที่ได้รับการไปต่อใน iOS สิบแปด ในรอบนี้เนี่ยเรียกได้ว่าหลากหลายนะคะมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นนะคะในส่วนของ iPhone ที่ได้รับการอัปเดตนะคะตั้งแต่ iPhone สิบห้า นะคะไปจนถึง iPhone สิบเอ็ด รวมทั้ง iPhone เอ็กซ์ เอส นะคะ เอ็กซ์ เอส Max เอ็กซ์ อาร์ นะคะ แล้วก็ iPhone เอส อี สอง และ สาม ก็ยังสามารถอัปเดต iOS สิบแปด ได้ต่อค่ะ ส่วนในด้านของ iPad นะคะ ก็รองรับการอัปเดตได้ตั้งแต่ iPad Pro สิบสาม นิ้ว สิบเอ็ด นิ้ว เอ็ม โฟร์ iPad Pro สิบสองจุดเก้า นิ้ว ตั้งแต่รุ่นที่ สาม จนถึงรุ่นที่ หก นะคะ iPad Pro สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ตั้งแต่รุ่น หนึ่ง ถึงรุ่นที่ สี่ เลย พร้อมทั้ง iPad Air นะคะ ตั้งแต่รุ่นที่ สาม จนถึงรุ่นที่ หก ค่ะ และ iPad นะคะ Gen เจ็ด จนถึง Gen สิบ รวมทั้ง iPad mini ห้า และ iPad mini หก ด้วยค่ะ ทีนี้นะคะเรามาพูดถึงในด้านของ เอ ไอ กันบ้างดีกว่าค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เนี่ย การที่โทรศัพท์มือถือนะคะ เครื่องนึงเนี่ยมี เอ ไอ นะคะ ถือว่าเป็นยุคทองของ เอ ไอ ในมือถือเลยก็ว่าได้ เพราะว่าเป็นเทรนด์ใหม่นะคะ ที่หลายๆแบรนด์เนี่ยพยายามจะเอา เอ ไอ นะคะ เข้ามาช่วยนะคะในการใช้งานให้โทรศัพท์มือถือมีความ smart มากยิ่งขึ้นนะคะ Apple ก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็เลยได้ออกนะคะตัวของ เอ ไอ ตัวใหม่ออกมา ที่ชื่อว่า Apple Intelligence นะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาจะ based on การทำงานนะคะ อยู่บน ChatGPT ซึ่งถ้าหากว่าพูดถึงในเรื่องของความ smart นะคะ บอกเลยว่าให้ในเรื่องของความ smart ได้ดีมากๆยิ่งขึ้นแน่นอน ตัวของ เอ ไอ นะคะ ที่เป็นตัวของ Apple หรือว่า Apple Intelligence เนี่ยเขาจะแบ่งการทำงานหลักๆนะคะ ได้ สาม อย่างด้วยกันเลย อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือในด้านของ Capability Architecture นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายเลยก็คือทำงานในด้านของ Experience นั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะคะ เตยจะไม่ได้มาลง detail ในส่วนนี้ให้ฟังนะคะ แต่ว่าถ้าใครเนี่ยอยากรู้หลักการทำงาน หรืออยากจะรู้ detail ต่างๆ ในเรื่องนี้นะคะ คอมเมนต์บอกเอาไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้าหากว่ามีโอกาสเนี่ยจะได้มาทำคลิปนะคะ พูดถึงในเรื่องของรายละเอียดแบบนี้นะคะ ให้ฟังกันอีกทีนึงค่ะ สำหรับในเรื่องของการทำงานนะคะ Apple Intelligence ตัวนี้นะคะ เขาสามารถรองรับการทำงานร่วมกันกับชิปเซ็ตนะคะ ที่เป็นตั้งแต่ Apple เอ สิบเจ็ด Pro ไปจนถึงนะคะในด้านของ Apple เอ็ม วัน ไปจนถึง Apple เอ็ม โฟร์ เลยทีเดียวค่ะ อันนี้ถ้าหากว่ารุ่นไหนที่ใช้งานตัวชิปเซ็ตนะคะที่สูงขึ้นไปนะคะ มากกว่านี้เนี่ยก็สามารถรองรับการใช้งานฟีเจอร์ Apple Intelligence ตัวนี้ได้ค่ะ โดยตัวฟีเจอร์นะคะหลักๆใน Apple Intelligence นะคะ จะประกอบไปด้วยกันหลายอย่างมากๆเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือการถอดเสียงการบันทึกค่ะ เป็นการบันทึกระหว่างการโทรนะคะ หรือว่าจะเป็นในด้านของการสรุปข้อมูลที่คุยกันได้นะคะ พร้อมทั้งตัวนี้ยังสามารถถอดเสียงออกมาเป็นตัวหนังสือได้ด้วย และแน่นอนด้วยความเป็น Apple นะคะ ให้ในเรื่องของ Privacy นะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับในส่วนฟีเจอร์นี้เนี่ย ผู้ที่คุยหรือว่าสนทนากันอยู่จะถูกแจ้งเตือนด้วยนะคะ ว่ามีการบันทึกเสียง ถัดมานะคะกับ เอ ไอ ในด้านของการ retouch ภาพค่ะ ตัวนี้นะคะจะมีฟังก์ชันที่เป็นตัวของ Clean Up นะคะ ช่วยลบวัตถุในรูปภาพต่างๆ และค้นหารูปและวิดีโอนะคะ ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วย และฟีเจอร์ถัดมานะคะกับตัวของ Genmoji นะคะ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถ generate นะคะ emoji ในรูปแบบที่เราต้องการเนี่ยผ่าน เอ ไอ ให้ เอ ไอ ช่วยสร้างได้ค่ะ กับฟีเจอร์ถัดมานะคะก็คือการแนะนำการตอบอีเมลหรือว่าข้อความต่างๆ ฟีเจอร์นี้นะคะก็จะช่วยให้การทำงานของเรานะคะสะดวกมากยิ่งขึ้น พร้อมทั้งยังช่วยในเรื่องของไวยากรณ์และการแปลนะคะ ให้ถูกต้องมากยิ่งขึ้นได้ด้วย ถัดมากับฟีเจอร์ของการแจ้งเตือนต่างๆนะคะ ที่ตัวนี้เนี่ยเรียกได้ว่ามีความ smart มากยิ่งขึ้น ช่วยเตือนเรานะคะได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นด้วย และถัดมากับอีกหนึ่งฟีเจอร์นะคะก็คือการสรุปหน้าเว็บไซต์ข่าวสารต่างๆ หรือว่าเอกสารต่างๆนะคะ พร้อมทั้งบันทึกย่อนะคะ ให้เราเนี่ยได้อ่านข้อความนะคะ หรือว่าบทความต่างๆเนี่ยในรูปแบบที่สรุปมาให้แล้วเนี่ยได้อีกด้วยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็คือฟีเจอร์ของ ChatGPT ที่อยู่ใน Siri นะคะ หรือว่าเป็นการทำงานที่ Siri เนี่ยมาพร้อมกันกับ ยู ไอ ใหม่ๆนะคะ ให้เราเนี่ยใช้งาน Siri ได้อย่างมีความ smart มากยิ่งขึ้น Siri มีความเป็นมนุษย์นะคะ แล้วก็สามารถสื่อสารเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ซึ่งต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับตัวของ Apple Intelligence ตัวนี้เนี่ยในการใช้งานนะคะเขารองรับการใช้งานได้ทั้ง iPhone iPad นะคะหรือว่า Mac ด้วยก็ตามแต่นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยด้วยความที่เป็น Apple นะคะก็คือให้ความสำคัญกับความ Privacy นะคะความเป็นส่วนตัวแล้วก็ความปลอดภัยเนี่ยสูงมากๆ เพราะฉะนั้นในด้านของการประมวลผลนะคะเขาจะใช้ในด้านของการประมวลผลที่ใช้งานผ่าน private server นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่มีการใช้งานนะคะก็จะมีความเป็นส่วนตัวสูงมากๆ พร้อมทั้งข้อมูลต่างๆที่มีความละเอียดอ่อนสูงมากๆเนี่ยก็จะทำการบันทึกนะคะลงไปในเครื่องของผู้ใช้งานโดยตรงเลยทำให้นะคะสิ่งนี้แหละค่ะเป็นข้อจำกัดในการใช้งาน ตัวของ Apple Intelligence นะคะก็เลยจะใช้งานได้กับเพียงแค่ในตัวของ iPhone นะคะที่เป็นตัวของ iPhone สิบห้า Pro Max ขึ้นไป ส่วนตัวของ iPad Pro นะคะแล้วก็ตัวของ iPad Air เนี่ยรองรับตั้งแต่การใช้งานกับชิป เอ็ม วัน ขึ้นไปเท่านั้นนั่นเองค่ะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่อยากใช้งาน iOS สิบแปด ก่อนใครนะคะสามารถใช้งานได้ช่วงไหนกันบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าตั้งแต่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ที่ผ่านมาที่ได้มีการเปิดตัว iOS สิบแปด ไปเนี่ย ก็ได้มีการปล่อยนะคะที่เป็นเวอร์ชัน Developer Beta นะคะออกมาให้กับใครที่เป็นนักพัฒนาไม่ว่าจะเป็นนักพัฒนาแอป หรือว่านักพัฒนาระบบนะคะ ได้เข้ามาลองใช้งานแล้วก็ปรับปรุงแอปต่างๆนะคะ เพื่อให้สามารถใช้งานนะคะ ในเวอร์ชันที่เป็น Public Beta ในการทดลองใช้งานต่อได้ค่ะ ซึ่งสำหรับใครที่อยากจะลองใช้งานก่อนใครเพื่อนนะคะ แนะนำว่าให้ไปลงทะเบียนนะคะในการใช้งานที่เป็นตัวของ Public Beta นะคะที่จะเปิดตัวให้เราได้ใช้งานกันเนี่ยในช่วงของเดือนกรกฎาคม ตัวนี้เนี่ยเราสามารถเข้าไปลงทะเบียนในการทดสอบได้ โดยเงื่อนไขนะคะ หนึ่ง คือเรานะคะจะต้องไปลงทะเบียนกับทาง Apple และ สอง นะคะมือถือของเราโทรศัพท์ของเราเนี่ยต้องเป็นรุ่นที่รองรับการใช้งานกับ iOS สิบแปด ได้ด้วยค่ะ ในเวอร์ชันนี้นะคะ สามารถเปิดให้คนทั่วไปเนี่ยลงทะเบียนได้ แล้วก็สามารถให้เรานะคะ แจ้งบั๊กหรือว่าข้อจำกัดต่างๆ ที่เกิดขึ้นเมื่อใช้งานกันกับตัวของ iOS สิบแปด นะคะ ในรุ่นของ Public Beta ตัวนี้ได้ด้วยค่ะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ไม่ได้อยากที่จะใช้งานก่อนใครนะคะ แต่ว่าอยากรู้ว่าแล้วจะได้ใช้งานจริงๆ เมื่อไหร่เอาแบบสมบูรณ์แล้วพร้อมใช้แล้วนะคะ ก็บอกเลยค่ะว่าน่าจะเปิดตัวมาพร้อมกันกับ iPhone สิบหก นะคะ หรือว่าในช่วงของเดือนกันยายนที่จะถึงนี้นั่นเองค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก็มาเข้าเรื่องของเรากันจริงๆ สักทีว่าสำหรับใครที่อยากใช้งานเวอร์ชันเบต้าต้องลงทะเบียนยังไงนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูกันเตยขอหมายเหตุสีแดงๆนะคะ ขีดเส้นใต้เอาไว้เลยว่าสำหรับตัวนี้นะคะเป็นเวอร์ชันเบต้าอาจจะมีปัญหาในการใช้งานต่างๆ ตามมาได้ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของแบตเตอรี่ที่อาจจะหมดไวขึ้นนะคะ การทำงานของระบบที่อาจจะไม่ได้มีความเสถียรหรือว่าอาจจะมีการใช้งานแอปพลิเคชันบางตัวไม่ได้เกิดขึ้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่อยากจะลองใช้งาน iOS สิบแปด ก่อนใครเพื่อนในเวอร์ชันเบต้าตัวนี้ แนะนำเลยนะคะว่าให้สำรองข้อมูลนะคะของตัว iOS เวอร์ชันปัจจุบันที่เราใช้งานกันไว้ก่อน เผื่อถ้าหากว่าต้องการย้อนกลับมาใช้ข้อมูลนะคะ หรือว่าใช้ iOS นะคะในเวอร์ชันเก่าเนี่ยจะได้สามารถทำได้เลยนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าถ้าหากว่าเราจะลงทะเบียนต้องทำยังไงกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์นะคะ beta apple dot com นะคะ หลังจากนั้นนะคะก็กด sign up ค่ะ เข้าไปที่แอปนะคะการตั้งค่า เข้าไปที่ทั่วไป รายการอัปเดตซอฟต์แวร์นะคะ และซอฟต์แวร์รุ่นเบต้า เลือก iOS สิบแปด Public Beta ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ กดย้อนกลับแล้วก็ดาวน์โหลดและติดตั้งได้เลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไปลองกดมาแล้วเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างดาวน์โหลดได้ดาวน์โหลดไม่ได้แล้วใช้งานแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะคะก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกเอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างด้วยนะ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ก่อนจะจากกันไป อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กับเตยแล้วก็ทีมงาน SPECPHONE ของเราด้วย หรือว่าจะกดปุ่ม Super Thanks ให้เนี่ยก็ไม่ติดเหมือนกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย